เบื่อจังเลยอะแล้วรถของเล่นที่พ่อเติ้ลซื้อให้คันอื่นไปไหนหมดแล้วเนี่ย
ซื้อของเล่นให้แล้วก็มาวางละเกะละกะโดนแดดเลียสีซีดหมดนะสัตว์มีพิษมันมาอยู่นี่ไม่รู้เรื่องเลยนะเนี่ย เฮ้ยจูเนียร์เป็นอะไรอะ
เจ้าตุ๊กแกรถจะเข้าปากแกแล้วนะ ทำตุ๊กแก
A few moments later.
เบื่อจังเลยอะแล้วรถของเล่นที่พ่อเติ้ลซื้อให้คันอื่นไปไหนหมดแล้วเนี่ยมีทั้งรถตักรถแบ็คโฮรถอะไรอีกตั้งหลายคันมันไปไหนหมดแล้วเนี่ยเอ๊ะมันอยู่ไหนนะ ยิ่งคิดมันยิ่งคิดไม่ออกอ่ะเอ้ยจำไม่ได้แล้วด้วยเนี่ย ช่างมันเถอะเล่นต่อดีกว่า
เฮ้ยไอ้ลูกคนนี้ซื้อของเล่นให้แล้วก็มาวางละเกะละกะโดนแดดเลียสีซีดหมดพังหมดแล้วก็มาอ้อนซื้ออ้อนซื้อซื้อให้แล้วก็มาทิ้งละเกะละกะหน้าบ้านแบบนี้แต่สัตว์มีพิษมันมาอยู่นี่ไม่รู้เรื่องเลยนะเนี่ยใช้ไม่ได้วะ
พ่อเติ้ลมาพอดีเลยเย้ พ่อเติ้ลซื้อของเล่นให้ผมหน่อยเนี่ยของเล่นที่ผมเล่นอยู่ผมเบื่อแล้ว
ไม่ต้องมาซื้อใหม่เลยนะของเก่านะยังอยู่เยอะตั้งเยอะตั้งแยะไปเก็บเลยเดี๋ยวงูเงี้ยวเขี้ยวขอมันอยู่ตรงนั้นฉกตายไปเก็บไป
โหอะไรวะเก็บเองก็ได้โห พ่อเติ้ลนะพ่อเติ้ลใช้เราอีกแล้วเนี่ยแต่ของเล่นมันก็ของเราเนาะเก็บเองก็ได้ เฮ้ยนี่ไงของเล่นที่เราตามหาโอ้โหเยอะแยะไปหมดเลยมันมาอยู่ตรงนี้เองเหรอเนี่ยโอ้ย อยู่ตรงนี้นี่เองโอ้ยก็ว่าหายไปไหนโอ้โหนี่รถ เฮ้ยมีรถโม้ปูนด้วยเฮ้ยนี่ก็เครื่องบินที่พ่อเติ้ลซื้อให้คิดถึงจังเลย เฮ้ยมีรถตู้ด้วยอยากเล่นอยู่พอดีเลย เล่นแล้วนะ เอ้ยเอ้ยอ้อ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 ยอะไรกันตายนะ อ้อยพ่อเติ้ลช่วยด้วย
เสียงอะไรใครมาตะโกนโวกเวกโวยวายวะเฮ้ยเฮ้ยน้ำมันไอเนี่ยนี่หว่าเฮ้ย เฮ้ยจูเนียร์เป็นอะไรอะ
อะไรกัดหัวผมไม่รู้อะพ่อเติ้ล
เฮ้ย เฮ้ยเหมือนงูเลยอะ
ผมจะตาย
นึกออกแล้วงูกัดต้องเอาเชือกรัดเหนือบาดแผลไม่ให้พิษแล่นเข้าสู่หัวใจ นี่ ดีเลยเนี่ยลูกเนี่ย กันพิษแล่นสู่หัวใจเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย นี่เรามาช้าไปเนี่ยลูกพ่อพี่เองได้ยินเสียงช้าไป โอ้โหเนี่ยจูดี้